สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในคาเฟ่ รักคันนาครับผม อยู่ ข้างๆกับวัดถ้ำเสือนะครับผม วิวบรรยากาศกับท้องไร่ท้องนานะครับ บรรยากาศโคตรดีนะครับ ข้าวก็กำลังจะ แตกรวงนะครับผมบรรยากาศ เป็นร้านคาเฟ่ครับผม คาเฟ่มันจะเป็นกับปงกับข้าวกับฟงกาแฟน้ำปงน้ำปั่นนะมีทุกอย่างครับในโซนนี้ ครับผมอยู่ข้างๆวัดถ้ำเสือนี่เลยนะครับ ทีมงานมาก็ ตื่นเต้นกันใหญ่นะผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนที่เข้าไปชมบรรยากาศฝั่งด้านโน้นครับผมไปนั่งชิงช้านั่งฝั่งด้านโน้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งโซนครับ ผมนั่งอ่า อะไรนะตรง ดาวครึ่งเดือนนะครับผมฝั่งโน้น <coughs> สามารถจะไปฝั่งโน้นก็ได้หรือฝั่งนี้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวเรารอกาแฟก่อนเดี๋ยวจะไปนั่งกินฝั่งโน้นกันครับ บรรยากาศ
นู่น พระจันทร์นู่น
อืมอ่า
<laughs> ไม่ใช่พระจันทร์
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับ
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนู่น
อืม เดี๋ยวเรารอกาแฟก่อน
หรือจะเอานู่น ห้อยขาตรงนู้นนู่น
อืมว่าบรรยากาศดีนะผู้ชม
แขวนเป
ถ้ามาถ้ามากับเพื่อนก็ก็ดีไปแบบนะครับผมถ้ากับเมียก็มีความสุขไปอีกแบบคนละอย่างนะครับผม
แล้วมีเมียยัง
ยังไม่มีครับ
มาเอาเมีย อันนี้มากับเพื่อนดีก่อนเนี่ย
มากับเพื่อนก่อนครับ อันนี้สมมติก่อนครับ มากับเพื่อน
อ๋อ มากับเพื่อนกันนะ
มากับเพื่อน สมมติก่อน สมมติก่อนนะครับ
เอ่อถ้ามากับแฟนก็อีกวิวนึงนะ
มากับแฟนอีกแบบหนึ่งครับผม อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเมีย
ยังไม่มีเมียครับ ถ้ามีเมียก็อีกแบบหนึ่งนะครับ
เอาอีเมียเมียก็แบบอีกแบบนึงนะ
อืม อีกแบบหนึ่ง
โอเค
ก็อาจจะอาจ
ไปไปไปเอาเครื่องดื่มไป
ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะมัวแต่ถ่ายกล้องถ่ายรูปให้เมียทั้งวันนะ
มือไม่ว่าง
<laughs> มือไม่ว่างนะอ่ะเดี๋ยวเรากาแฟแป๊บหนึ่งนะผมไป บรรยากาศแต่งธีมเหมือนไปเหนือนะผม รักคณา โอ้โห สุดผู้ชม บรรยากาศ มีที่นั่งจิบกาแฟ ตรงนี้นะนะครับผม นั่งจิบกาแฟเอาบรรยากาศนะครับ นี่ โอ้โหปลาโคตรเยอะนะผู้ชม ปลาไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ครับ ตรงข้ามกับนี่เลยครับวัดถ้ำเสือนะ นี่ฮะ สุดนะครับผมนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะมานั่งไหวเปลนะครับผมชิงช้าอยู่ฝั่งด้านนี้กันนะครับ อือหือ ดูกล้วยครับกำลัง กำลังแตกหน่อนะ กล้วยเกยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุ๊บ โอ้โหกล้วยสุกแล้วด้วยครับผมกล้วย อือหือ จะว่าไว้ขาได้
เออบรรยากาศดีเว้ย
ดีไหม
ดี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  บรรยากาศดีพี่เอกเออ
กินอะไรอ่ะเนี่ย
กาแฟพี่
กาแฟสดเหรอ
กาแฟกาแฟสด
กาแฟสดสองแก้วแล้วผมมาเนี่ย หมดไปร้อยสี่สิบไปเจ็ดสิบ
แถบ
อ่ะ
ข้าวเจ็ดสิบร้อยสี่สิบบาท
มา
เนาะพี่ชัยนะ
แมน กาญจนบุรี
คุณเป็นไงบ้างคุณกินกาแฟคุณทำแข็งไหม
กินแล้วก็แข็งเหมือนเดิม
เออนี่นี่ก็เรียกช็อตเพื่อนช็อตด้วยนี่
อืม นี่ช็อตใช่กาแฟช็อตกินปั๊บหำแข็งปักเลยเนี่ย
เออต้องมากินห่อนกินได้อยู่หรอกตูต้องมากินแบบนี้
เนี่ยล่ะเนี่ยหำแข็งปักเลยกาแฟขมๆอ่ะ
ถ้ามากินใช้กับน้ำเย็น
อืมกาแฟเย็นๆ กาแฟเย็นหำที่อ่อนนะครับกินกาแฟกาแฟเข้มหำจะแข็งนะครับ
ครับ ผมกินแล้วก็ตอนนี้ผมหัวล้านปึกเขือกอยู่
อืม
<laughs>
จานเห็นเห็นจีดีป่ะน่ะ
เห็นเห็นเห็น
ทำเสือน่ะ
กินดีบนยอดอ่ะ
นะน่าจะขึ้นไปหัน
เออละ เนี่ยกินกาแฟทาเลย
พี่เอกขึ้นไหวไหมพี่
แข็งปักเลย
ไม่รู้ขึ้นน่าจะไหว
เนี่ยแต่ไปนั่งพักศาลาตอนนั้นก่อนให้นั่งข้าวป่ะน่ะนั่งพักตรงศาลานั้นก่อนเนาะ
อืม
อืม
แข็งแข็งปักเลย
อาจารย์เนาะ ขึ้นเป็น
อืมอืม
ขึ้นไปไหว้พระในถ้ำก็ได้พี่
อืม
เจดีเนี่ยนะ
ถ้ำนาง
ใช่ไหม
อืม
อืม
โอ้ไกลอยู่เว้ยเฮ้
พี่จะขึ้นไปไหม
ไม่รู้ไอ้
ผมกับพี่ชายขึ้นมาบ่อยอยู่
เหรอ
แล้วแผนกขึ้นถ้ำ
วันนี้หัวเข่าเจ็บไปเลยถ้าหัวเข่าปกติก็เดินขึ้นได้
เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งด้านหนึ่งนะ บรรยากาศฟินๆนะผมช่วงเวลาประมาณสิบโมงนิดๆนะครับ นี่บรรยากาศ ก็จะเป็นโซนที่จะไปฝั่งห้องน้ำนะครับ คาเฟ่ลัคนาครับนี่ โอ้บรรยากาศ สุดผู้ชม เข้าไปยัง อีกโซนหนึ่งนะครับผม นี่ก็จะเป็นที่พักที่นอนเล่นนะครับผมนี่ โอ้โห คือแบบว่าดีนะครับดีต่อใจนะครับแบบนี้ สุดนะครับผมที่นั่งที่นอน ฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะผม โอ้โห เฮ้ย เหมือนใบกระท่อมเลยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับ บรรยากาศท่านผู้ชม โอ้โห บรรยากาศดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วผม เนี่ย เป็นจุดชมวิว อีกฝั่งหนึ่งที่เรานั่งฝั่งนู้นนะเนี่ยครับนี่ บรรยากาศก็ข้างหน้าก็จะเป็นวัดถ้ำเสือนะ นี่ฮะมีที่นั่งที่นอนตรงพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วยนะ นะครับผม อือหือนี่ฮะตบด้วยนะครับผมเป็นไง โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปจุดอื่นกันต่อนะครับผมไปยังโน่นเลย วัดบ้านถ้ำนะครับ เป็นจุดต่อไปนะครับ วัดบ้านถ้ำเสร็จเราก็จะไปสกายวอล์กนะครับผม ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนขายส้มโอ โอท็อปนะครับผมของหมู่บ้านของชุมชนนะครับ ทีมงานก็มาสตาร์ทรอนะครับผมสตาร์ทรถรอ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันข้างหน้าครับว่าจะเป็นยังไง Let's go.